ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ พบกับผมบูม Channel นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้เนาะครับผมก็มาอัปเดตช่องผมเลยเนาะ ก็ ทำช่องมา10 เดือนแล้วนะครับผม ผ่านกฎมา3 เดือนแล้วนะครับผ่านกฎของ YouTube เนาะ3 เดือน นิดๆแล้วล่ะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้เนาะครับผมมาดูคลิปนี้กันนะครับ อันนี้คือยอด sub ล่าสุดเนาะก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับ ที่มาให้กำลังใจผมเนาะขอบคุณจากใจจริงเนาะ ที่มากดติดตามช่องผมกันแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูทีเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ที่มาให้กำลังใจผมกันแล้วกันนะครับผม อันนี้คือคลิปล่าสุดเนาะมีแค่2คลิปนี่แหละ เหตุผลง่ายๆเลยคือที่ผมไม่ค่อยลงคลิปก็เพราะอยู่บ้านนี่แหละ อยู่แต่บ้านเองเป็นหลักอะนะครับ อยู่แต่บ้านนะครับผม ก็ขออภัยด้วยเนาะ อันนี้เป็นคลิป short เนาะขอบคุณกันแล้วกันนะครับผมที่มาดูคลิป short กันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ การยอดดูเนาะ ยอดดูก็ <coughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็เอาไปแค่นี้เนาะ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเนาะ ผ่านไปได้ดีก็ถือว่าบุญแล้วล่ะนะครับผม โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวพยายามจะ หาคลิปลงเรื่อยๆเนาะ นะครับ แล้วก็นี่ครับจำนวนการรับชมนะครับผม อันนี้ก็จะ ก็มีกราฟก็ขึ้นประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณครับผมทุกกำลังใจเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ส่วนนี้คือเหรียญล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวผมแคปหน้าจอกับไปหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงในแถบชุมชนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่มา ให้กำลังใจผมนะครับผมขอบคุณจากใจจริงเนาะ คลิปนี้เอาไปสัก3 นาทีพอแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้มากหรอกครับผมก็มาแค่อัปเดตช่องเฉยๆนะครับผม อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของจำนวนการรับชมเนาะ ก็ขอบคุณเนาะที่มาดูคลิปช่องผมเนาะทุกคลิปเลยคลิป short แล้วก็คลิปปกตินะครับ ก็ นี่แหละเหตุผลที่ผมบอกว่าสาเหตุหายไปนานก็เพราะว่า ก็ออกไปชีวิตส่วนตัวคนเดียวจริงๆนะครับ อันนี้เป็น เนื้อหาเนาะทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ก็ ที่มาให้กำลังใจผมก็แล้วกันนะครับผมที่มาดูคลิปช่องผมก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หลายคนก็ชมว่าคลิปดีคลิปดีก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับคำชมเนาะ หลายคนก็ มาบอกผมกันว่าคลิปดี คลิปเนี้ยคลิปดีเนาะเป็นคลิปที่ดีอะไรเงี้ยว่าไป นะครับผมก็ขอบคุณเนาะ ผู้ชมนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับ อันนี้ผู้ชมไม่ซ้ำกันเนาะ ขอบคุณนะครับผม อันนี้คือผู้ติดตามล่าสุดนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่มากดติดตามช่องผมกันแล้วกันนะมา4 นาทีก็พอแล้วเนาะ ไม่มากหรอก ก็ยังเดินหน้าคลิปบอกต่อไปเนาะ ตามคำขอของพี่เจนะครับผม แล้วก็พี่มนนะครับ โอเคนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม ขอตัวไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายครับ